โอ้ย อากาศดีมึง
โอ้ยไอ้เคยไอ้เคยไอ้เคย
ไม่หยัง
ปวดท้องปวดท้อง
ปวดท้องกับเขา
ฝากโทรศัพท์แน่ ผู้ใดโทรมาบ่ต้องรับเด้อ
บ่ให้ฮับ
เออเออบ่ต้องรับ
โอ้ยอีนี่มึงไปกินหยังมา โอ้ยกูอ่อนซ้อนกูสิรับของมึงแล้วเอา ผู้ใดโทรมาบ่โบยด่าลิง <laughs> ผู้บ่าวโทรมา รับก่อนนะ ฮัลโหล ผู้ใดก่อ บุกโจน เอาผู้ใดบุกโจน โอ้ผู้บ่าวอีแสง ว้ายสิผู้บ่าวจังไดอีแสงมันมีผัวแล้ว เออเศร้าเด้อเศร้าเด้ออย่าโทรมาอีกเด้อ เอออย่ามาติดต่อย่อย่อยานกันอืมเข้าใจบ่อย่าพูดพัวพันกันมันมีผัวแล้ว เศร้าเด้อเศร้าเด้อ บ่เฝ้าบ่ฟังเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะ เออไอ้เขยมันนี่ละ อืมอย่าโทรมาอีก แค่นี้ละ ด่าลิงไง
สบายท้อง
โอ้แล้วแล้วบ่
แล้วแล้วมีคนโทรมาบ่นี่
บ่ได้ล่ะ เงียบมิดอิมเจียมอยู่
บ่มีว่ะ ฮะบ่มีจังไดน่ะผู้บ่าวโทรมาตัวนี้
โอ้จักแล้วกูบ่ได้ยินเนาะ
บ่ได้ยินจังไดเจ้าหับเป็นบ่นี่
กูมือกูไปหลงใส่ติ
โอ้เจ้าเว้าจังไดแน่
โอ้บ่ได้บอกหยัง
โอ้โทรกลับก่อน ฮัลโหล ที่ฮัก บ่แม่นบ่แม่นผู้บ่าวเขาเมื่อกี้ไอ้เขยเขาฮะ ยังบ่ทันมีผัวสิทันมีไผ ไอ้เขยฮับไอ้เขยเว้าไปจังซั่นแหละ บ่มีบ่มีไผ เอ้าก็ยังว่าบ่มีเนาะ โอ้ก็ยังไอ้เขยฮับไอ้เขยฮับ เอ้าเว้าแล้วว่าบ่เชื่อ ไอ้เขยบ่แม่นผู้ใดบ่แม่นผู้บ่าวผัวก็ยังบ่ทันมีแฟนก็ยังบ่ทันมีสิเอาอยู่ไสมามีเด้ วู้ เออเอออยากไปก็ไปโลด ไอ้เขย ไปใส่ละโอ้ มันโตดีคักเนาะ โอ้
<laughs> อาบน้ำกันบัดนี้แกล้งคนสำเร็จแล้ว <laughs> ว้ายเย็นสดชื่น อู้ เสือไปไว้เมียซักก่อน โอ้ย เออไปซัก <laughs> เออลงไปเบิ่งให้เบิ่งหน้าก่อนบาด เอ้ยสบายโต
เฮ็ดกูดิคักกูแกล้งคืนคักคัก อืม อืมต้องใส่หลายๆ อืมตายบ่ไอ้เคย อืม อืม เรียบร้อย เอาไว้วันเก่า มันถามว่ามีหยังเกิดขึ้น เอ้ยกูไปใส่เนาะ
งามงามงามอีหยัง
เอ้ยเอ้ย เอ้ย ไอ้ไอ้ผู้เออบ่แม่นไอ้เขยนะเราไปใส่มาน่ะ
โอ้ยไปอีหยังเดี๋ยวนี้น่ะ
อุ้ยเขาเห็นเสื้อแล้วน่ะเต็มแต่ลิปสติก
ฮะ
เสื้อไอ้เขยน่ะ
บักเถาบ่แม่นเอาอีกแล้วบ่เหรอ
ไปเบิ่งแม่
เสือมันบ่ถิ่มลายอีหลีได้ปานใดมันสิลืมลายเสือลบลายเสือนี่เหรอ
แม่น เขาว่าเราเอาอีกแล้ว
อยู่ไส
อยู่พุ่นนะอยู่เฮือนน่ะไปเบิ่งแม่เสื้อน่ะเต็มแต่ลิป
โตนี่บ่เหรอ เหรอ ปาติทู ห้อยลิปสติกบักเท้า
อาดแม่งยังมากินผักขากูบัดนี้
บักเท้า
อิหยัง คือมาเอิ้นข่อยบักพุ่น
อีหยังอีหยัง
เสือ
ลิป
ฮะ
ลิปเต็มเสืออยู่นี่เห็นบ่ลิปสติกไผอีใด
รีบอีหยัง
นี่ข้าตาเลยห้อยปากห้อยลิปสติก
โอ้ยข่อยบ่ฮู้ดอกข่อยไปถอดไว้หั่น
สิบ่ฮู้ได้จังไดเสือเจ้าใส่ผู้เดียว
ก็ใส่ผู้เดียวนั่นล่ะบ่มีไผมาใส่นำดอก
กับบ่มีไผใส่นำน่ะถึงบอกว่าลิปไผ
โอ้ยซุมเด็กน้อยซุมนั้นมาเซ็ดปากใส่ติ
ผู้ใด ผู้ใด
ซุมไอ้น้อยอีแสงหั่นแหม
อย่ามาว่าอย่ามาปักปั๊มเขาเสือเจ้าเขาสิมาหยุ่งเฮ็ดหยัง
โอ้ยข่อยบ่ได้ไปไสเด้อบ่ได้มา
บ่ได้ไปไสมันสิเกิดขึ้นได้จังไดลิปสติกนี่ฮะ
ก็จักเลยเนาะก็สิฮู้ติ
บ่ต้องจักเลย
เอาสิ
สิเอาจังไดมื้อนี่เหรอ
สิเอาอิหยัง
เนี่ย
โอ้ยก็ไปซักทำไม
มักมันไหลมักมันไหลบ่มักมันไหลไปอยู่น้ำมันรถไป
มักไผ
อีอยู่ในลิฟต์พะน่ะ
อยู่ในลิฟต์ กูคือบ่ได้ขึ้นตึกจักเทื่อหาพ่อปอดสู
อีเจ้าของลิฟต์
ว้าย